สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ย้อนคำทำนายโหรดังโสรัจจะ เตือนจะเกิดแผ่นดินไหวกลางกรุงเทพจากรอยเลื่อน จากกรณีเกิดแผ่นดินไหว ศูนย์กลางในประเทศเมียนมาขนาด 8.2 แมกนิจูด ความลึก 10 กิโลเมตร ส่งผลในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และกรุงเทพมหานคร รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน ล่าสุดพบอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ที่กำลังก่อสร้าง พบว่าอาคารได้พังถล่มลงมาทั้งหมด หมอดูชื่อดัง โสรัจจะนวลอยู่ เจ้าของฉายา นอสตราดามุสเมืองไทย ผ่าดวงเมืองปี 2568 ในรายการไทยรัฐทอล์ก โดยให้สัมภาษณ์ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2567 เผยคำทำนายว่า จะมีแผ่นดินไหวใจกลางกรุงเทพ โหรโสรัจจะเผยว่า จริงๆ ปีนี้มันหนักกว่าปีที่แล้ว ถ้าถามว่าความร้ายแรงหนักกว่าปี 2567 แค่ไหน หนักกว่า 10 เท่า เนื่องจากมันมีโรคระบาด มีภัยพิบัติแค่2เรื่องนี้ ก็คนก็ตายไปเยอะ อาจจะมีโรคร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นด้วย 68 69 70 ก็ยังหนักอยู่ กับดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจ 3 ปีนี้ เช่นเครื่องบิน พิธีกรถามว่า แผ่นดินไหวจะไม่ได้เกิดในประเทศไทย แต่จะเกิดรอบๆ เราจะเห็นถึงแรงสั่นสะเทือนที่กรุงเทพมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่อาจารย์เคยทำนายกับผม กรุงเทพเสี่ยงต่อรอยเลื่อนที่มีพลัง และตึกของเราไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อป้องกันแผ่นดินไหว โหรโสรัจจะก็ตอบชัดเจนว่าใช่มันจะเกิดขึ้น แม่นจนอึ้ง หมอปลายแพรกระซิบ เคยเตือนเรื่องแผ่นดินไหวครึ่งปีแรกที่เมียนมา โซเชียลแห่แชร์คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ หลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศพม่า ขนาด 8.2 ส่งผลให้หลายพื้นที่ในประเทศไทย และกรุงเทพมหานครรับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้ ในช่อง YouTube ก๊อฟเบญจพลทีวี EP 7 ท่านยมเตือนแผ่นดินไหวผ่านหมอปลาย ระวังปี 2568 เผาจริง คุยเล่น เน้นจริง เทปเมื่อ 27 ธันวาคม 2567 โดยในบางช่วงของรายการหมอปลายพรายกระซิบได้เผยว่า ครึ่งปีแรกจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้เมียนมาก็เตรียมตัว กรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน ท่านก็เห็นมานานแล้ว เพียงแต่ว่าไม่กล้าพูดที่อื่น เห็นมาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้ว ที่พูดอยากให้มีการเฝ้าระวังป้องกันให้ดีที่สุด อยากให้เก็บเงินเข้าที่สูง เก็บเงินเข้าธนาคาร ไม่อยากให้มันถูกน้ำพัดไป ไม่อยากให้มันพัง แล้วก็ ทับบ้านของมีค่า อย่างน้อยๆน่ะ เรามีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็ยังโอเคกว่า เหตุการณ์นี้จะเกิดช่วงประมาณกลางของปี เดือน 3 เดือน 4 ของประมาณนั้น ขอให้ไม่เกิด ด้านความคืบหน้านะครับ ณัฐพงษ์เผยจำนวนผู้ติดค้างในซากตึกไม่คงที่ จำเป็นที่ต้องมีระบบเตือนภัย เท้งณัฐพงษ์เผยจำนวนผู้ติดค้างในซากตึกยังไม่คงที่ ชี้เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิด ตอกย้ำความจำเป็นที่ต้องมีระบบแจ้งเตือนภัยหรือ Call Broadcast เมื่อเวลา 16:40 น.ได้ครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคประชาชน และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่ตรวจสอบ จุดเกิดเหตุอาคารถล่มเนื่องจากแผ่นดินไหว แขวงจตุจักร กรุงเทพ โดยระบุว่าทันทีที่ทราบข่าวก็เร่งเดินทางมา แต่มีรถติดบนทางด่วนจึงอาจจะทำให้มาถึงล่าช้า โดยสถานการณ์ที่จุดเกิดเหตุพบว่าตัวเลขของผู้ที่อาจจะติดอยู่ด้านในยังคงไม่นิ่ง คาดว่าอยู่ที่ประมาณ 80-90 คน ซึ่งอาจจะต้องรอรายงานจากเจ้าหน้าที่โดยตรง จะได้สื่อสารไปทางเดียวกัน ณัฐพงศ์กล่าวว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการสร้างช่องทางสื่อสารที่ชัดเจนจากรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่เฉพาะจุดที่มีเหตุตึกถล่มของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เพราะยังมีหลายจุดที่พบว่ามีอาคารร้าวประชาชนก็อยากทราบข้อมูลข่าวสารที่ตรงกันจากรัฐบาล ว่า จะต้องติดต่อทางใด รวมถึงควรจะมีหน่วยงานที่ออกมาแสดงถึงความคืบหน้าของสถานการณ์สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ด้านในนั้นประมาณ 100 คน คาดว่าตอนนี้เพียงพอแต่ยังขาดอุปกรณ์ซึ่งตนได้ประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ที่จำเป็นในเบื้องต้น หมอปลายทักปี 2568 เศรษฐกิจอ่วมหนักทุกวงการ อาจมีคนตกงานเยอะ หมอปลายพรายกระซิบ ทักแรงปี 2568 เศรษฐกิจอ่วมหนักทุกวงการ ระวังดินทรุด น้ำท่วมหนักกว่าเดิม2เท่า แถมเจอโรคจากสารคัดหลั่งพันธุ์ใหม่ คนดังเข้าคุกเยอะ สัมภาษณ์พิเศษหมอปลายพรายกระซิบ เรื่องที่คนไทยต้องระวังในปี 2568 อันดับที่1ก็คือ ปี 2568 หนักกว่าปี 2567 โดยหมอปลายระบุว่าการใช้ชีวิตกฎหมายที่เปลี่ยนไป ก็เรื่องของการจะโดนภาษีที่มันหนักอ่วมเลย แล้วก็เจ้าของธุรกิจอยู่ไม่ไหว เพราะว่าทำงานเท่าเดิม เงินทุกอย่างขึ้นราคา นอกจากนี้ยังมีเรื่องของน้ำ ทำให้การเกษตรพัง เป็นเรื่องของน้ำท่วมอีก อาจจะหนักกว่าปี 2567 คาดการณ์ว่าปี 2568 น้ำท่วมหนักกว่าเดิมประมาณ 1-2 เท่า ส่วนพื้นที่ที่มีสิทธิ์ ที่เชียงใหม่ เชียงราย โดนครบ แล้วก็กรุงเทพ คนที่อยู่ชั้นหนึ่งก็ระวังไว้ คืออยู่ในคำว่าน้ำระบายไม่ทัน รอการระบายประมาณ 2-3 อาทิตย์ แต่เรื่องของน้ำการเมืองน่ะ มีช่วงกลางปีถึงปลายปี ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เป็นพื้นที่ที่น้ำจากจีนลงมาน่ะ ก็วิ่งเส้นเดิมคือเส้นเหนือ ต่อมาภัยธรรมชาติ นอกเหนือจากน้ำ เป็นดินบ้านทรุด โรงแรมทรุด ตึกทรุด เรื่องจะมีข่าวให้อ่านทุกวันเลย มีปัญหาโครงสร้างพัง ก็ aftershock จากแผ่นดินไหว ทำให้พื้นที่มันจะสั่นแล้วบ้านก็จะเริ่มร้าว